บริษัท True Corporation จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจกิจการของบริษัท True Corporation True Online ธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบมีสาย True Online ประกอบด้วยบริการโทรศัพท์พื้นฐานและบริการเสริมต่างๆ เช่น บริการโทรศัพท์สาธารณะ เป็นต้น นอกจากนี้ยังรวมถึงบริการอินเทอร์เน็ตและบรอดแบนด์ บริการโครงข่ายข้อมูล บริการโทรศัพท์พื้นฐานใช้นอกสถานที่ บริการอินเทอร์เน็ตเกตเวย์ระหว่างประเทศ บริการโทรศัพท์ทางไกลระหว่างประเทศ True Move ธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่และการสื่อสารโทรคมนาคมแบบไร้สาย True Move นำเสนอนวัตกรรมและระบบสื่อสารแบบไร้สาย เพื่อให้ผู้คนสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันและกัน ผ่านระบบการสื่อสารไร้สายบนย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ True Move มีบริการ Per Pay บริการ Port Pay บริการเสียง บริการที่ไม่ใช้เสียง การจำหน่ายเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ บริการโทรศัพท์ข้ามแดนระหว่างประเทศ True Vision ธุรกิจโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกและทีวีดิจิทัล True Vision คือผู้นำในการใช้บริการโทรทัศน์แบบระบบบอกรับสมาชิก ซึ่งให้บริการทั่วประเทศผ่านดาวเทียมในระบบดิจิทัล ส่งสู่บ้านสมาชิกและผ่านโครงข่ายเคเบิล True Vision มีบริการช่องรายการในประเทศและต่างประเทศ แพ็กเกจรายเดือน บริการสำหรับลูกค้าระดับกลางถึงล่าง True Money ให้บริการเติมเงินอิเล็กทรอนิกส์ และเป็นตัวแทนชำระค่าสินค้าบริการต่างๆ ทั้งสินค้าและบริการของกลุ่ม True และบริการอื่นๆ อาทิเช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา รวมทั้งการชำระค่าบริการให้กับร้านค้า ที่ทำธุรกรรมผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ เป็นต้น True Money มีบริการบัตรเงินสด True Money ตัวแทนรับชำระและจัดเก็บค่าสินค้าและบริการ บริการเงินบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ True Move True Life เป็นบริการดิจิทัลคอนเทนต์และเป็นช่องทางที่ทำให้สามารถเข้าถึงชุมชนผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่และชุมชนออนไลน์ อีกทั้งยังเป็นสื่อสำหรับธุรกรรมระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค ธุรกิจกับผู้บริโภค และธุรกิจกับธุรกิจ True Life มีบริการพอร์ทัลออนไลน์ เกมออนไลน์ True Life Shop True Life Plus บริการช้อปปิ้งออนไลน์ การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร True Corporation เป็นผู้ขับเคลื่อนการทำ Digital Transformation ให้องค์กรและธุรกิจในประเทศไทย โดยยึดหลักการนำดิจิทัลเป็นพื้นฐานในทุกกระบวนการของการทำงานและบริการต่างๆ ที่ส่งมอบให้แก่ลูกค้า เพื่อผลักดันให้องค์กรและธุรกิจเหล่านั้น พร้อมที่จะนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ แก้ปัญหาและปรับปรุงกระบวนการทำงาน และสร้างโอกาสเชิงธุรกิจ และระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทยให้พร้อมเปิดรับเทคโนโลยีดิจิทัล ช่วยให้มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ผ่านบริการ 4 บริการ 1. บริการ Digital and Media Platform บริการแพลตฟอร์มด้านไลฟ์สไตล์สำหรับทุกคน เช่น True ID เพื่อให้คนไทยได้รับความบันเทิง ข่าวสารกีฬาต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือ หรือ True ID TV กล่อง Android TV 2. บริการ Private and O2O เน้นส่วนของการมอบสิทธิพิเศษต่างๆ ให้กับร้านค้าและลูกค้า ตลอดไปจนถึงการให้ร้านค้าได้มีพื้นที่ขายของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของ 2U และ True Smart Machine 3. บริการ Digital Solution และ Data Analytics บริการโซลูชันดิจิทัลสำหรับองค์กรและธุรกิจที่ต้องการทำ Digital Transformation อาทิเช่น การให้บริการ Robot as a Service และบริการโซลูชันมากมายให้กับธุรกิจในหลากหลายอุตสาหกรรม 4. True Digital Academy สถาบันพัฒนาความรู้โดยจับมือร่วมกับ General Assembly นำคอร์สอบรมต่างๆ เช่น Data Analysis Data Science Digital Marketing มาให้บุคลากรภายในและภายนอกองค์กรได้เพิ่มพูนทักษะและความรู้ นำสิ่งที่ได้ไปสนับสนุนองค์กรในการทำ Digital Transformation ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาปรับใช้ในหน่วยงานภาครัฐ 1. อยากให้หน่วยงานภาครัฐนำคอร์สการอบรมมาอบรมและพัฒนาบุคลากรทั้งภายในและภายนอกให้มีความรู้และทักษะเพิ่มเติมในการปฏิบัติงาน 2. อยากให้หน่วยงานภาครัฐมีบริการแพลตฟอร์ม หรือบริการในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้ทั่วถึงกับประชาชนทุกคน 3. หน่วยงานภาครัฐควรมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เข้ามาบริการ เช่น การมีหุ่นยนต์ที่คอยช่วยบอกวิธีการใช้บริการ อาจจะเป็นผู้สูงอายุ หรือบุคคลที่ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ ตัวอย่างแอปพลิเคชันของธุรกิจ True True Money วิธีการดาวน์โหลดและสมัคร 1. เข้า App Store หรือ Play Store 2. กดรับแอป True Money Wallet เพื่อทำการดาวน์โหลด 3. ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการสมัครบริการ 4. รอรับรหัส OTP ทาง SMS 5. ยืนยันรหัส OTP 6. กรอกข้อมูลส่วนตัว 7. กรอกที่อยู่อาชีพ 8. ปรากฏหน้าจอฉัน ซึ่งแสดงข้อมูลส่วนตัว